สวัสดีครับ เที่ยงวันทันแทนกลับมาอีกแล้วครับ เป็นประจำทุกเที่ยงทุกวันนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ทุกศึกนะครับ วันนี้นะครับวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับศึกมวยมันวันศุกร์จัดโดยทีมงานเพชรยินดีที่เวทีมวยรังสิตนะครับ มาครับมาวิเคราะห์คู่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ เพชรจัดสรรสอสัมพันธ์เจอกับพีรชัยพอหลักบุญครับ เคยเจอกันมาหนึ่งทีแล้วนะครับพลิกไปพลิกมาครับ เพชรจัดสรรสอสัมพันธ์อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นคนอุทัยธานี ซ้อมอยู่ที่สอสัมพันธ์น้ำหนักไปปล่อย สี่สิบแปด กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า ขาดเป็นจุดหนึ่งเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับบู๊ดุดันครับ มีลูกฮึดตลอดอาวุธหลากหลายครับเคยชนะมาหนึ่งทีนะครับสามฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะคะแนนกางเขนเหล็ก ชนะคะแนนพีระชัย ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรนำโชคพียูผ้าบ่ายที่เวทีราชดำเนิน พีระชัยพอหลักบุญ อายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เป็นคนจังหวัดอุบล ซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสอง พอดีครับน้ำหนักไปปล่อย สิบเก้าจุดเก้า ครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับ เตะต่อยรุนแรงครับ เปิดเกมตลอดก็มีลูกฮึดครับสามไฟล่าสุดครับชนะคะแนนหยกมงคลอึ่งอุบล ชนะคะแนนพนมทวนน้อยต่อวิทยา ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์ คู่นี้นะครับค่อนข้างสูสีเลยนะครับเพราะไฟแรกนี่เบียดกันไปเบียดกันมานะครับไฟนี้นะครับผมเชื่อว่าเพชรจัดสรรครับจะเบียดชนะไปได้ครับผมชอบไปทางด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์ครับ มาต่อกันคู่ที่สองของรายการครับยอดศิลปะรถสวยจัดเจเจอกับนำสุขบุญล้านนามวยไทย ยอดศิลปะอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตสายพิ้วครับที่จังหวัดเพชรบุรีน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลครับเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดครับเป็นมวยประเภทบู๊มวยขวาฝีมือครบเครื่องครับเปิดเกมเตะขาต่อยขวาหนักครับมีหมัดแรง ไอ คิว ดีการผ่านมวยดูดีกว่าครับสามฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนนิโรธสอบุญมีฤทธิ์แพ้คะแนนเพชรสองเลลาวายมวยไทยไฟล่าสุดครับมาโชว์ฟอร์มไว้สวยครับชนะคะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนทางด้านเจ้านำสุขอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมอยู่ที่บุญล้านนามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบหก พอดีเป๊ะครับ เป็นมวยประเภท บู๊ครับอาวุธรุนแรงครับเตะขาต่อยขวาต่อยท้องแรงครับช่วงนี้ฟอร์มสดครับชนะน็อกยกสามเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยชนะน็อกยกสามเพชรมณีวอวิเชียนยิมชนะคะแนนไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ คู่นี้นะครับเป็นการวัดชั้นของเจ้านำสุขครับถ้าผ่านไฟนี้ก็ขึ้นเป็นมวยเอกเลยครับแน่นอนครับความเก่าต้องมาอยู่ที่ยอดศิลปะครับคู่นี้นะครับต้นๆนี่ได้ลุ้นก่อนครับนำสุขครับถ้ากดไม่นับนี่ค่อยขยายออกตัวครับต้นๆผมชอบไปที่นำสุขบุญล้านนามวยไทยครับ มาต่อกันคู่ที่สามคู่รองคู่เอกของรายการครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับก้าวกระดาษสอเทียนโพวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นคนจังหวัดโคราช ซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าน้ำหนักไปปล่อยหกสิบสี่กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดศูนย์ ลดไปสองปอนด์ครับ เป็นมวยประเภทมวยเข่าครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงครับมีเข่าในเหนียวแน่นครับบูดุดันครับปลายปลายแข็งแรงครับสามฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะน็อกยกสี่ล่าฝันชนะคะแนนพรพิทักษ์ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีที่จิตเมืองนนท์ครับส่วนทางด้านเจ้าก้าวกระดาษสอเทียนโพครับอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเป็นคนจังหวัดกระบี่ซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพครับน้ำหนักไปปล่อยหกสิบห้ากิโลเมื่อเช้านี้มาชั่งหนึ่งร้อยสามสิบสองตามพิกัดพอดีครับเป็นมวยประเภทมวยเข่าครับเปิดเกมขวาคอรัดในเหนียวแน่นครับแข็งแรงครับปลายๆมีลูกฮึดตลอดครับ สามฟอร์มหลังล่าสุดครับแพ้คะแนนอีสานเหนือชนะคะแนนแสงเทียนจิ๋วไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกสี่เทวดาเล็กสอเมืองเถินมวยไทย คู่นี้นะครับต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับเป็นประเภทมวยเข่าด้วยกันนะครับลูกเก๋าอยู่ที่วุฒิเดชนะครับความสดนี่ก้าวกระหลัดนะครับส่วนตัวนะครับผมชอบความเก๋าที่วุฒิเดชครับจะอาศัยความเก๋าเบียดชนะไปครับชอบที่วุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าครับเมื่อต่อกันคู่เอกของรายการกับฟุกน้อยฟุกมะหมี่เกี๊ยวเจอกับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุล เจ้าฟุกน้อยอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่บ้านครับน้ำหนักไปปล่อยหกสิบเจ็ดกิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดครับเป็นมวยประเภทอาวุธครบเครื่องครับมีอาวุธศาสตร์แข้งปั้มตีแข็งแรงครับมีศอกครับมีลูกเตะก้านคอครับสามฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะคะแนนมรดกเพชรชนะคะแนนหยกพลันชัยแพ้น็อกยกสี่ดามพลันชัยที่เวทีมวยช่องเจ็ดครับส่วนทางด้านเจ้าคัมภีร์เทวดาครับอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับซ้อมอยู่ที่สิทธิกุลจังหวัดสุรินทร์น้ำหนักไปปล่อยหกสิบแปดกิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ลดไปจุดห้าครับ เป็นมวยประเภทมวยตีนซ้ายสูงยาวจังหวะฝีมือสาดแข้งรุนแรงครับเตะซ้ายรุนแรงครับเป็นน้องชายของเจ้าฤทธิเทวดาครับสามฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะน็อกยกสามจอมโหดทีเด็ดเก้าเก้าแพ้คะแนนเพชรสองภาคไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกสี่ฉัตรเพชรสอตอโต้งปาจีนคู่นี้นะครับผมชอบไปมวยรองนะครับถ้ามีราคารองดีๆนะครับผมเชื่อว่ามีราคาให้ออกตัวครับตัวใหญ่กว่านะเห็นรูปร่างเลยนะครับผมชอบไปทางด้านคัมภีร์เทวดานะครับสนใจนะครับลายเสียงเข้ากลุ่มมวยนะครับ Open Chat ใน ไลน์นะครับ แอท พี เค วาย หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมออกตัวบางทุนกันนะครับสวัสดีนะครับ